สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูดาจะพาเด็กมาเรียนเรื่องการลบเหมือนเดิม แต่การลบในชั่วโมงที่เรียนผ่านมาจะมีการลบโดยการใช้เส้นจำนวน การลบโดยการใช้แผ่นตารางหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยใช่ไหมคะ ส่วนในวันนี้คุณครูดาจะพาเด็กๆมาหาการลบโดยการใช้ตารางหลักนั่นเองค่ะ ตารางหลักเป็นยังไง ในรูปแบบของตารางหลักเป็นแบบนี้นะลูก ถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาจำนวนเลขตัวไหนอยู่ในหลักใด เราก็แค่วางตัวเลขให้มันตรงหลักเท่านั้นเอง หลักในการหาคำตอบของการลบโดยการใช้ตารางหลักนะคะ แค่นักเรียนวางตัวเลขให้ตรงหลักเลยนะลูกในการลบสำคัญที่สุดก็คือการวางตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ จากในตัวอย่างจากในโจทย์ปัญหาที่คุณครูให้มา อันนี้เป็นปากกาคุณครูไม่ติดจำนวนห้าร้อยสามสิบแปด ห้า มันอยู่ในหลักอะไรคะ ห้า มันอยู่ในหลักร้อย เราก็มาเขียนใส่หลักร้อย ห้า อยู่ในหลักร้อย มีค่าห้าร้อย สาม อยู่ในหลักสิบ มีค่าสามสิบ แปด อยู่ในหลักหน่วย มีค่าแปด ลบ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่ง อยู่ในหลักร้อย อ่า เดี๋ยวลบออกก่อน หนึ่ง อยู่ในหลักร้อย มีค่าหนึ่งร้อย หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ มีค่าสิบ สอง อยู่ในหลักหน่วย มีค่าสอง เมื่อเราวางจำนวนตรงหลักแล้ว จำนวนแต่ละหลักตรงกันแล้ว เรานำมาลบกันได้เลยค่ะ นำแปดไปลบกับสอง แปด ลบออกสอง มีอยู่แปด อ่ะเด็กๆโชว์นิ้วขึ้นมามีอยู่แปด แปดนะคะ เอาออกไปสอง เอาออกไปสอง มีอยู่แปด เอาออกไปสอง เหลือเท่าไหร่คะ อันนี้คือเท่าไหร่ อันนี้คือห้า แล้วก็หก แปด ดังนั้นแปดลบสองก็จะเหลือหก ต่อมาหลักสิบ สาม ลบหนึ่ง มีอยู่สาม เอาออกไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ลูก มีอยู่สาม เอาออกไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสอง ก็ใส่สอง มีอยู่ห้า เอาออกไปหนึ่ง ห้าลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ลูก มีอยู่ห้า เอาออกไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่ ดังนั้น ห้าร้อยสามสิบแปด ลบ หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบหก ยากไหมคะ อ่า ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่ง เรามาดูข้อต่อไปเลยนะคะ อ่า จำนวนห้าร้อย เอ้ย ไม่ใช่ห้าร้อย ขอ ขอโทษค่ะ สองร้อยห้าสิบหก สอง อยู่ในหลักร้อย ก็มีค่า สองร้อย นักเรียนก็ไปวางสองให้ตรงหลักเลย ห้า อยู่ในหลักสิบ ก็มีค่า ห้าสิบ ก็นำห้ามาวางตรงหลักสิบค่ะ หก อยู่ในหลักหน่วย ก็มีค่าเป็น หก อ่า ต่อมา สองร้อยห้าสิบหก ลบ ห้าสิบสี่ เห็นไหมคะว่าจำนวนต่อมา จำนวนที่สอง จำนวนที่ไปนำไปลบออก อ่า จะมีแค่หลักอะไรลูก มีหลักร้อยไหม ไม่มี มีแค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ห้า อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็น ห้าสิบ สี่ อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น สี่ มีอยู่หก อ่า ยกนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ มีอยู่หก เอาออกไปเท่าไหร่ลูก เอาออกไปสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสอง อ่า แล้วก็เติมสองลงไปให้ตรงกันเลยนะคะ ต่อมามีอยู่ห้า เอาออกไปห้า มีห้า เอาออกไปห้า เหลือเท่าไหร่นี่ เหลือไข่ศูนย์ใบ ก็ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ ต่อไปสอง สองตัวนี้ แล้วหลักนี้มีไหมคะ หลักนี้ไม่มี ไม่มีตัวลบเลย สอง ไม่มีตัวลบก็ชักลงมาข้างล่างเลยค่ะ ดังนั้น ห้า สองร้อยห้าสิบหก ลบ ห้าสิบสี่ เท่ากับ สองร้อยสอง เป็นยังไงคะ ข้อที่สองก็ยัง ก็ยังง่ายๆอยู่ใช่ไหมลูก อ่า มาต่อไปเลย สามร้อย จากประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยสี่สิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่ากับตาราง หนึ่ง สามร้อยสี่สิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่ากับตาราง เราจะหาผลลบเหมือนเดิมเลยค่ะ นำจำนวนมากระจายวางในหลักให้ถูกต้อง สาม อยู่ในหลักร้อย มีค่า สามร้อย สี่ อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น สี่สิบ เก้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น เก้า ลบ ลบเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ มีอยู่เก้า อ่า เอาขึ้นมาเก้าเลย มีอยู่เก้า นี่เก้านะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเอาออกไปหกอันนี้ห้าแล้วเอาไปหนึ่ง หกเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสาม เก้าเอาออกไปหกเหลือสาม เก้าลบหกเหลือสามนั่นเอง ต่อไปมีอยู่สี่ มีอยู่สี่นะคะ หักออกไปเท่าไหร่คะ หักออกไปสามเหลือหนึ่งดังนั้นสี่ลบสามเหลือหนึ่ง สามมีอยู่สามเอาออกไปหนึ่งเหลือสอง มีอยู่สามเอาออกไปหนึ่งเหลือสองดังนั้นสามลบหนึ่งเท่ากับสองนั่นเองค่ะอ่าจากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้สี่ร้อยไอ้สามร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยสามสิบหกเท่ากับสองร้อย สิบ สามนะคะ สาม สามร้อยสี่สิบเก้าลบหนึ่งร้อยสามสิบหกเท่ากับสองร้อยสิบสาม อ่ายังไม่หมดยังมีอีก ข้อนี้จำนวนเพิ่มขึ้นหกร้อยยี่สิบสามลบห้าร้อยสิบเอ็ด หกร้อยยี่สิบสามลบห้าร้อยสิบเอ็ด หกอยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อย สองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบ สามอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าสามลบด้วย ห้าร้อยสิบเอ็ด ห้าอยู่ในหลัก หลักร้อยมีค่าห้าร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นสิบ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นหนึ่งเมื่อเราวางตัวเลขให้ตรงหลักแล้วเรามาเริ่มลบกันเลยค่ะมีอยู่สามเอาขึ้นมาเลยลูกเอาขึ้นมาสามนิ้วมีอยู่สามเอาออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะมีสามเอาออกไปหนึ่งเหลือ เหลือสอง ต่อไป มีอยู่สองเอาออกไปหนึ่ง มีสองเอาออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะเหลือหนึ่ง ต่อไปมีอยู่หก มีอยู่หก เอาออกไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาออกไปห้า มีอยู่หกนี่หกนะอ่ะกูวางปากกาก่อนมีอยู่หก เอาออกไปห้านับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือหนึ่งดังนั้นหกลบห้าเหลือ หนึ่งจำนวนหกร้อยยี่สิบสามลบด้วยห้าร้อยสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งร้อย สิบ สอง เป็นยังไงกันบ้างคะยังง่ายๆอยู่เลยใช่ไหมลูก เด็กๆเก่งทุกคนเลย อ่าทีนี้มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลบ ห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าเอานำเหมือนเดิมค่ะเอาตัวเลขมาวางให้ตรงหลักเก้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าเก้าร้อย เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเจ็ดสิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าสี่ นะคะต่อไปตัวลบ ห้า อยู่ในหลักร้อย มีค่าห้าร้อย หก อยู่ในหลักสิบก็มีค่าหกสิบ สี่ อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าสี่ นำมาลบกัน มีอยู่สี่ เอาออกไปสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือศูนย์ มีอยู่เจ็ด เจ็ดนะลูกนะ มีอยู่เจ็ด เอาออกไปหก นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือหนึ่ง เจ็ดลบหก เหลือหนึ่ง มีอยู่เก้า มีอยู่เก้า เอาออกไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออกไปห้า เหลือเท่าไหร่คะนี่ เหลือสี่ เก้าลบห้า เหลือสี่ ดังนั้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลบ ห้าร้อยหกสิบสี่ เหลือ สี่ร้อยสิบ เหลือ สี่ร้อยสิบ นั่นเองค่ะ อ่า ข้อต่อไป ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาที่จำนวนสองจำนวนมีค่าหลัก มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน เด็กๆอย่าลืมนะลูกนะ วางตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ โดยเวลาเราวางเนี่ย เราจะเริ่มต้นวางที่ ถ้าเกิดว่าตัวลบ ให้สังเกตว่า ไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ย เป็นหลักร้อย สี่อยู่ในหลักร้อย ก็มีค่าสี่ร้อย ก็ไปวางให้มันตรงหลักเลย แต่ถ้ามันไม่มีตารางหลัก เด็กๆก็จำไว้นะลูกนะ ว่าตัวที่หนึ่งก็ตรงกับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็ตรงกับตัวที่สอง ตัวที่สามก็ตรงกับตัวที่สาม ถ้าจำนวนไหนมีสองตัว ก็เอาตัวท้ายเรียงมาจากตัวท้ายเลย วางมาจากข้างหลังให้มันตรงเลยนะคะ อ่า สี่ร้อย สามอยู่ในหลักสิบก็มีค่าสามสิบ เจ็ดอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเจ็ด อ่า เห็นไหม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สอง มันอยู่ในหลักสิบ จำนวนข้างบน จำนวนไหนคือจำนวนอยู่ในหลักสิบคะ ตัวเลขอะไร เลขสาม เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองมาวางให้มันตรงเลขสามเลย อ่า สองมาวางให้ตรงเลขสาม สอง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็นยี่สิบ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็นหนึ่ง นำสองจำนวนนี้มาลบกันใช่ไหมคะ เหมือนเดิม ลบเหมือนเดิมเลย มีอยู่เจ็ด เอาขึ้นมาเจ็ดค่ะ เอาออกไปหนึ่ง อ่ะใหม่ใหม่คุณครูขอโทษ มีอยู่เจ็ด เอาออกไปหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ลูก อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก ก็ใส่หกไปเลย ต่อไปมีอยู่สาม เอาออกไปสอง มีสาม เอาออกสอง มีอยู่สาม เอาออกสอง เหลือหนึ่ง อันนี้เหมือนเดิม สี่ ตัวนี้ไม่มีหลัก ไม่มีจำนวน สี่ ไม่มีตัวลบให้ ชักลงไปข้างล่างเลย ก็เอาสี่มาเติมเลยนะคะ ง่ายๆ ดังนั้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สี่ร้อยสิบหก นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะในการลบ ทีนี้เด็กๆจำไว้นะลูก ตัวที่อยู่ข้างหน้า ตัวนี้ จำนวนนี้ เขาเรียกว่าตัวตั้ง อันนี้คือตัวตั้งนะคะ จำนวนนี้ ก็คือ ตัวลบ เห็นไหมคะ มีตัวตั้งก็มีตัวลบ ส่วนผลของการลบตัวนี้ ไอ้จำนวนนี้เขาเรียกว่า ผล การลบ ผลการลบสองจำนวนนี้ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ก็คือผลของมันนั่นเองค่ะ คำตอบอันนี้ เป็นยังไงคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมลูก ที่เราทำมา อ่า ใน ในการลบเนี่ย มันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้ มีการ ยังไม่ได้มีการยืมการอะไร ใช่ไหมคะ มันก็ยังง่ายอยู่ เด็กๆฝึกทำด้วยตัวเองนะลูกนะ เพราะว่าในการเรียน เราจะเรียนยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังโจทย์โจทย์ปัญหาโจทย์ตัวเลขแบบเนี้ย ประโยคสัญลักษณ์มีการแสดงหาคำตอบง่ายๆแบบเนี้ย เด็กๆทำเองได้ แล้วยากขึ้นมาอีกนิดนึง เด็กๆก็จะฝึกฝนขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งผู้ปกครองเลย ใช่ไหมลูก เด็กๆทุกคนทำได้ คุณครูเชื่อว่าการบวกลบเลขเฉยๆเนี่ยมันง่าย มันยังง่ายอยู่นะคะ เดี๋ยว อ่า เดือน เดือน จากการลบเนี่ย เราน่าจะเป็นการคูณ เพราะฉะนั้นการคูณมันจะยากมากขึ้นนะลูก มันจะยากเพิ่มขึ้น ดังนั้นการลบเด็กๆลบบวกลบให้คล่องก่อนเลย แล้วเราจะไปเรียนเรื่องการคูณได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยว ช่วงนี้ให้เด็กๆ อ่า อ่านหนังสือด้วยนะลูกนะ ใน ในวิชาภาษาไทย ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆเนี่ยท่องสูตรคูณนะคะ ท่องสูตรคูณ เดี๋ยวคุณครูจะ ทำการนัดสอบท่องสูตรคูณนะคะ ใน ในตอนที่เราเรียน อ่า เรื่องการคูณ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆ อ่า สอบท่องสูตรคูณกับคุณครู โดยคุณครูจะโทรหาเด็กๆเองเลย ให้เด็กๆลงตารางการสอบท่องสูตรคูณในแต่ละวัน เด็กๆสะดวกวันไหนไม่ได้ฟิกเวลานะลูกว่าจะต้องเป็นวันนี้วันนี้วันนี้เวลาเท่านี้ ไม่ใช่เด็กๆเอา เอาตามที่สะดวกผู้ปกครองเอาตามที่สะดวก เอาตามที่สะดวกนักเรียนเลยค่ะว่าสะดวกที่จะวิดีโอคอลกับครูตอนไหน ครูก็อยากจะเห็นเด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับครูบ้าง โดยการท่องสูตรคูณ อ่านหนังสือให้คุณครูฟัง ในช่วงนี้เด็กๆก็ฝึกท่องสูตรคูณไปก่อนนะคะ เอาแบบวันที่ท่องกันจริงๆ วันที่คุณครูโทรหา หรือว่าวันที่เราต้องมานั่งสอบกันจริงๆ เอาแบบไม่ต้องดูสูตรคูณเลย ดีไหมคะ ถ้าเด็กๆท่องสูตรคูณได้ เด็กๆเรียนเรื่องการคูณการหารได้สบายเลย โดยไม่ต้องมานั่งแบบนับนิ้วอะไรยากเลย ท่องในใจได้สบาย ดังนั้นคุณครูฝากด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันนี้เป็นวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ ใครเด็กคนไหนที่ยังตามงานไม่ทัน หรือทำงานค้างอยู่ ให้เด็กๆตามเก็บงานไป ไปให้ทันเพื่อนๆนะลูกนะ ค่อยๆทยอยทำไปวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวก็คงจะทันเพื่อนๆเอง ส่วนเด็กๆคนไหนที่ทำงานเป็นปัจจุบัน คุณครูก็ขอชื่นชมนะคะ เด็กๆเยี่ยมมากเลย มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนมีวินัยในตนเองนะคะ ส่วนเด็กๆคนที่ไม่ได้ทำคุณครูไม่ได้ว่านะลูกนะ เนื่องด้วยอ่า เนื่องด้วยภารกิจของผู้ปกครองนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ต้องมานั่งรอ ต้องรอผู้ปกครองกลับมาจากที่ทำงาน คุณครูก็เข้าใจ แต่เราก็ต้องมีความมี แต่เราก็ต้องตามเก็บงานส่วนนี้ของเราด้วยนะลูกนะ คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ